สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มแชร์ประสบการณ์ซื้อสลากธกสหนึ่งล้านครบสามปีถูกรางวัลอะไรบ้างเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์ซื้อสลากธกสลงเว็บไซต์พันทิปโดยระบุว่ารีวิวสลากธกสครบสามปีหนึ่งล้านถูกรางวัลเท่าไรเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สนใจโดยระบุว่าวันแรกที่ไปซื้อสลากคิดในใจว่าซื้อทำไมนะสามปีนานจะตายเดี๋ยวสักสี่เดือนค่อยถอนละกันแต่พอถึงวันที่ครบสามปีกลับรู้สึกไม่นานอย่างที่คิดเลยสักนิดครับสามปีผ่านมาถูกอะไรบ้างไปดูกันครับจากที่ดูก็ถูกรางวัลที่ห้าประมาณเจ็ดครั้งเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและรางวัลที่สาม หนึ่งครั้งเงินรางวัล สามพัน บาทนอกนั้นถูกแต่เลขท้ายที่ถูกแน่ๆจากการซื้อเลขเรียงกันหนึ่งล้านบาทครับรวมทั้งหมดถูกรางวัลตลอดสามปีเป็นเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทไม่รวมดอกเบี้ยครับคุ้มหรือไม่แล้วแต่จะชอบนะครับส่วนตัวก็รู้สึกเบื่อมาถูกแค่ขั้นต่ำหลายๆเดือนเข้าแต่ถ้าถามจะซื้ออีกไหมก็ขอบอกว่าซื้อครับถ้าเปิดให้ซื้อนะครับถ้าไม่เปิดก็ย้ายไปซื้อออมสินละครับผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบเสี่ยงไปกับการลงทุนพวกหุ้นหรือคริปโตครับผมอีกสิบวันถึงครบกำหนดไถ่ถอนจึงจะได้ดอกเบี้ยที่เหลือครับผมขอบคุณที่อ่านจนจบครับถ้าถอนออกมาแล้วกะว่าจะไปซื้อเงินเยนสักหนึ่งล้านเก็บไว้ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ